สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมจะไปถ่ายบัตรประชาชนนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ก็จะมีสูติบัตรแล้วก็มีทะเบียนบ้านตัวจริง แล้วก็มีบัตรประชาชนของหม่าม้าตัวจริงนะคะ ไปกันเลย พี่พิมเดินทางไปกับหม่าม้าป๊าป๊าแล้วก็น้องพีคนะคะ พี่พิมเดินทางไปที่เทศบาลตำบลศาลากลางนะคะ แต่เขาปิดนะคะ พี่พิมก็เลยไปถ่ายบัตรที่อำเภอบางกรวยนะคะ ที่นี่คือที่ว่าการอำเภอบางกรวยค่ะ พี่พิมได้บัตรคิวที่ บี ศูนย์สี่เจ็ด นะคะ ถึงคิวพี่พิมพอดีเลยค่ะ พิมถ่ายรูปติดบัตรค่ะ พี่พิมรอรับบัตรจากเจ้าหน้าที่ค่ะ บัตรเสร็จแล้วพี่พิมพ์เซ็นรับบัตรค่ะ พี่พิมพ์พิมพ์ลายนิ้วมือก่อนรับบัตรค่ะ พี่พิมพ์ได้บัตรประชาชนแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปพี่พิมพ์ก็จะไปส่งน้องพีปีหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ ทู พี Variety ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กลับถึงบ้านฝนตกพอดีเลยค่ะ